ครับ เรามาดูรถสวยๆกันนะครับวันนี้เราเป็นรถที่ลูกค้าได้ทำการจองแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าจะมารับรถนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ สวยมากนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ติดระบบไฟ
ใส่ไฟทับไว้
นี้ช่างกำลัง ต่อระบบไฟ นี่ครับเป็นรถที่เราที่ได้ทำการ จัดสภาพใหม่ นะครับ นี่ออกมาสวยงามมากวันนี้ลูกค้ามารอรับรถนะครับ ใสวิ่ง คันนี้จะไปประจำการอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ นี่สวยมาก จะไปประจำการอยู่ที่จังหวัดอุดร ลูกค้าซื้อกับเราเป็นพ่วงที่3แล้วนะครับคันนี้ ลูกค้าเจ้านี้ ถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากได้รถสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สอบถามได้ที่ 062-952-1722 อบต.นิครับผม ขอบคุณครับ